ตอนนี้นุ้ยอยู่ข้างหน้าตึกที่นุ้ยสอบนะคะ นี่นะคะ ดีใจดีใจ นี่นี่นี่สอบผ่านแล้วนะคะ สอบผ่านแล้วสอบผ่านแล้วนะทุกคน ก็2 ชั่วโมงทำเต็ม2 ชั่วโมงเลยจ้า โอ้ย หายเครียดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสามีมารับ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์สามีนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากรัฐจอร์เจียที่อเมริกานะคะ วันนี้นะคะนุ้ยก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของที่มีคนถามนุ้ยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ทำงานนวดแล้วหรอ เพราะว่าเวลาที่นุ้ยลงคลิปนุ้ยอัปเดตเรื่องการทำงานของนุ้ยนะคะ ก็จะมีทุกคลิปเลยที่มีคนถามนะคะว่าไม่ทำงานนวดแล้วหรอ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาติดตามดูคลิปนุ้ยเพราะว่านุ้ยทำงานนวดตั้งแต่ที่นุ้ยอยู่เท็กซัสนะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนุ้ยมาทำคลิปคร่าวๆบอกกันนะคะว่าทำไมถึงว่านุ้ยเปลี่ยนงานทำงานที่ TJ Maxx นะคะ นุ้ยกับสามีแต่เดิมอยู่รัฐเท็กซัส และตอนนี้นุ้ยกับสามีย้ายมาอยู่ที่รัฐจอร์เจีย ก็ย้ายมาอยู่ได้สักประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือหางานใหม่ ที่ไม่ใช่งานนวด เพราะว่าไลเซนนวดที่รัฐเท็กซัสใช้ที่รัฐจอร์เจียไม่ได้นั่นเองนะคะ คือจะทำงานแบบต่างที่ต่างถิ่นไม่ได้ ในความรู้สึกนุ้ยนะ นุ้ยอยากทำให้มันถูกต้องนะคะ ก็คือนุ้ยมีไลเซนที่เท็กซัสเนี่ยมันเป็นไลเซนนวดที่ทำงานได้เฉพาะที่เท็กซัสนะคะ เอาตามกฎตามหลักที่มัน ตามที่เขากำหนดไว้นะคะ ตามไลเซนนะคะว่าอยู่รัฐไหนก็ทำงานรัฐนั้นนะคะ ถ้าเป็นไลเซนนวดนะ แล้วก็ ไลเซนนวดเนี่ยทุกๆ2 ปีนะคะ ก็ต้องมีการต่อไลเซน1ครั้งนะคะ แล้วมัน ปะจังหวะที่นุ้ยย้ายมาอยู่ที่เนี่ยไลเซนนวดที่รัฐเท็กซัสเนี่ยมันจะหมดช่วงเดือนกันยายน แต่ก็จะมีอีเมลจากทางTDLR หรือว่าเป็นทางบอร์ด หรือว่าเป็นทาง ผู้ดูแล ไลเซนของเราเนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาบอกว่าไลเซนใกล้หมดแล้วนะหมดอายุแล้วให้ต่อไลเซนด้วยอย่างเงี้ยนะคะนุ้ยก็ทำการต่อไลเซนแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มีกำหนดต่อก่อนที่มันจะหมดอายุ1 เดือน เพราะว่าถ้ามันเกินกำหนดที่มันเป็นระยะเวลาไลเซนเราหมดแล้วเนี่ย มันจะมีช่วงเวลานะคะ อาจจะต้องไปสอบ MBREC ใหม่ ซึ่งการสอบ MBREC เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบยากนะคะ ยากสำหรับนุ้ย เพราะว่านอกเหนือจากที่เราไปเรียนที่โรงเรียนนวดนะคะ เพื่อที่ให้จบหลักสูตร 500 ชั่วโมงแล้ว เราก็ต้องไปนวด ฝึกนวดอีก 50 ชั่วโมงนะคะ มันจะเป็นหลักสูตรของเขานะคะ แล้วก็ต้องสอบให้ผ่านที่โรงเรียนนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องไปเอาผลสอบที่โรงเรียนเนี่ยไปสอบ MBREC นะคะ เพื่อที่จะเอาผลสอบ MBREC เนี่ย ไปขอ license นะคะ ไม่ใช่ว่า เราสอบผ่านที่โรงเรียนแล้วทำงานนวดได้เลยนะคะ ก็ต้องไปสอบ MBREC แล้วก็เอาผลนวดเอาผลสอบ MBREC เนี่ย แล้วก็ transcript อะไรต่างๆเนี่ยยื่นขอ license massage therapist ที่นี่นะคะ ที่อเมริกาเนาะ แต่ละรัฐเนี่ยมันอาจจะมีการกำหนด ชั่วโมงเรียน ชั่วโมงฝึกงานไม่เท่ากันนะคะ อย่างนุ้ยอยู่รัฐเท็กซัสมาก่อนเนี่ย มันก็จะมีการกำหนดชั่วโมงเรียน 500 ชั่วโมงที่โรงเรียน นะคะ แล้วก็นวดอีก 50 ชั่วโมง ถ้าไปที่นิวยอร์กเขาก็จะมีจำนวนชั่วโมงเรียนที่มันเยอะขึ้นนะคะ อาจจะเป็นพันกว่าชั่วโมง อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ต้อง ดูรายละเอียดสำหรับคนที่สนใจที่จะเรียน license เพื่อที่จะเอา license massage therapist หรือว่าเป็นหมอนวดนะคะที่มี license ที่อเมริกาเนาะ ความคิดส่วนตัวนุ้ยนะ สมมติว่านุ้ยอยู่เท็กซัสนะคะ แล้วย้ายมาอยู่ที่จอร์เจียเนี่ย นุ้ยก็อยากทำให้มันถูกต้องก็คือต้องโยกย้าย license มาอยู่ที่นี่ก่อน แล้ว สิ่งที่ ดีนะคะ ข้อดีก็คือที่จอร์เจียเนี่ย มีข้อกำหนดเหมือนกันกับที่เท็กซัสก็คือจำนวนเรียนที่เราจบจากโรงเรียนมา 500 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ แล้วก็ ฝึกนวดคลินิกนะคะ 50 ชั่วโมงเท่ากัน ก็ไม่ต้องไปเรียนเพิ่ม เพราะว่าถ้าหากว่านุ้ยย้ายไปอยู่ที่รัฐอื่นที่จำนวนชั่วโมงเรียนมันมากกว่านี้นุ้ยก็ต้องไปเรียนเพิ่มอีก เพิ่มเอาชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ทำเรื่องย้าย license มันก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ พอถึงขั้นตอนตรงนี้เนี่ยนะคะ นุ้ยก็ต้องเอา license นะที่มีอยู่เนี่ยนะคะ เก็บไว้ ก็ต้องทำเรื่องเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ ติดต่อที่ DLR นะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่อยู่มันก็เปลี่ยนเองไม่ได้ ก็ต้องส่งอีเมลไปบอกเขาสาเหตุที่อยากให้เปลี่ยนที่อยู่จากเท็กซัสมาอยู่จอร์เจียเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีแบบ มีกฎเกณฑ์นะคะ เพื่อที่จะป้องกัน license นะคะ ว่าไม่ให้ส่งไปถึงบุคคลอื่นอะไรประมาณนี้เนาะ มีการ เปลี่ยนที่อยู่นะคะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมนุ้ยยังไม่ทำงานนวดนะคะ ก็คือรอย้าย license ก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ทำงานที่ TJ Maxx นะคะ แต่ก็มีการเตรียมตัวบ้างแล้ว เรื่องของการย้าย license มา เพราะว่านุ้ยทำการติดต่อทาง ที่โรงเรียนที่นุ้ยเรียนจบมาที่เท็กซัสนะคะ เพื่อที่ให้เขาส่ง transcript ผลการเรียนนะคะ มาที่บอร์ด license หรือว่าใบอนุญาตที่รัฐจอร์เจียนะคะ ให้เขาส่งเป็นจดหมาย เพราะว่ามันมีข้อกำหนดว่าต้องส่งเป็นจดหมายปิดผนึกไปที่บอร์ดของรัฐจอร์เจีย เสร็จแล้วก็ต้องส่งนุ้ยตัวนุ้ยต้องส่งอีเมลไปหาทาง MBREC นะคะ เพื่อที่จะขอผลสอบ นะคะ ตรงนี้เนี่ยส่งมาให้ที่บอร์ดจอร์เจียเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีการตรวจเช็คประวัตินะคะ อะไร background check นะคะตรวจสอบประวัติ ของเรานะคะว่ามีอาชญากรรมไหมนะคะเป็นบุคคลอันตรายไหมทำงานนี้ได้นะคะโดยที่ ลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจนะคะก็ไม่มีประวัติเบื้องหลังเนาะอันนี้คือต้องตรวจสอบนะสำหรับ license massage therapist นะคะ เสร็จแล้วก็ต้อง ลงทะเบียนนะคะเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแปลง license เสียค่าธรรมเนียมน่าจะอยู่ที่ประมาณ125ดอลลาร์สหรัฐนะคะโดยการ เสียธรรมเนียมด้วยนะไม่ได้โยกย้ายฟรีๆเนาะทุกอย่างมีค่าธรรมเนียมเสียค่าดำเนินการต่างๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นุ้ยก็ทำเพียงแค่หนึ่งขั้นตอนอยู่เลยนะคะก็คือเมื่อวานติดต่อโทรไปที่โรงเรียนนะคะให้เขาส่ง ผลการเรียนใบเกรดนะคะมาที่ บอร์ดของรัฐจอร์เจียเดี๋ยวก็ค่อยๆดำเนินการไปก็ยังไม่รีบเพราะนุ้ยก็เพิ่งต่อ license ไปเพิ่มอีก2ปีหมดอายุก็อีก2ปีข้างหน้านะคะก็ไม่รีบก็ยังมี license ของเท็กซัสอยู่ นะคะ แล้วได้คุยกับทางผู้จัดการเพราะว่า มันมีตารางการทำงานที่นุ้ย ขอเขาเพื่อที่จะไม่ทำงานด้วยนะคะเพื่อที่จะเก็บเอาไว้ทำเขาเรียกว่าอะไรฝึกฝนการนวดของเราอะนะคะเพื่อที่จะได้แบบเตรียมตัวในอนาคตเผื่อว่านุ้ยกลับไปทำงานที่สปาเนาะ เขาก็ถามว่าวันที่เราขอหยุดน่ะ เขาก็ให้นะคะนุ้ยก็บอกว่านุ้ยเก็บเอาไว้เพื่อนุ้ยเนี่ยจะทำงานนวดในอนาคตเขาก็บอก ดีเลยอย่างเงี้ยนะเพราะว่าผู้จัดการผู้หญิงที่เขา ดูแลเรื่องตารางงานนะเขาก็ถามว่า มีนวดแบบหินร้อนไหม <laughs> นุ้ยก็บอกว่านุ้ย ก็นวดหินร้อนนะแล้วก็เขาก็ถามว่าชาร์จ คิดราคาเท่าไหร่ในการนวดนะคะ1ชั่วโมงนุ้ยก็บอกว่านุ้ยคิด60ดอลลาร์ต่อ1ชั่วโมงก็ตกนาทีละบาท นาทีละ1ดอลลาร์ติดบาท1ดอลลาร์1นาที1ดอลลาร์ก็ประมาณ60นาทีก็60ดอลลาร์แต่ว่าถ้านวดหินร้อนเนี่ยก็คิดอีกราคาหนึ่งนะคะเพราะว่า60ดอลลาร์เนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไร Swedish นะคะนวดแบบ Swedish นวดแบบผ่อนคลายนะคะ ถ้า Deep Tissue นวดแบบ Deep Tissue ก็อีกราคาหนึ่งแล้วก็นวดหินร้อนก็อีกราคาหนึ่งนวดคนท้องก็อีกราคาหนึ่งนะคะ นุ้ยว่าถ้าสนใจเดี๋ยวถ้านุ้ยย้าย license มาเสร็จก็ลองคุยกันนุ้ยก็ มีห้อง สตูดิโอที่บ้านด้วยนะคะสตูดิโอนวดนะ เดี๋ยวก็ต้องตกแต่งห้องนะคะ เพราะว่า ทำงาน TJ Maxx เนี่ยค่าจ้างมันไม่เยอะก็ ชั่วโมงละ12ดอลลาร์นะคะแต่ถ้าทำงานนวดทำเองของเรานะคะก็ได้1ชั่วโมง60ดอลลาร์ทุกคนแล้วก็ยังไม่รวมทิปหน้าที่จะได้ทิปที่เขาจะให้เพราะว่าบางทีมันจะมีทิปด้วยเนาะ ก็บวกเพิ่มไปแต่ถ้าไม่เอาทิปก็ได้เพราะว่าเราทำเองก็ได้ตั้ง60 ดอลลาร์แล้วนะคะถ้าทำเองนะแต่ถ้าไปทำที่สปาเนี่ย สมมติเขาชาร์จ79 ดอลลาร์ ต่อ1ชั่วโมงอันนี้ถ้าไปทำงานที่สปานะเขาจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เราแค่ประมาณ ที่นุ้ยเคยทำนะคะ เขาให้ชั่วโมงละ20 ดอลลาร์เองทุกคนแต่ก็มีทิปที่เขาให้ไปเลย 100% ก็ได้ตกแล้วประมาณเฉลี่ยแล้วนะประมาณ 30 ถึง 40 ดอลลาร์ต่อ1ชั่วโมงถ้าทำงานสปากับ ที่เป็นลูกน้องเขาอะนะที่ไม่ได้ทำตัวเองนะคะเขาก็จะให้ประมาณนี้ขั้นต่ำประมาณ 30 ถึง 40 ดอลลาร์ต่อ1ชั่วโมงนะคะนี่นะคะ วันนี้นุ้ยก็เลยมาตอบ นะคะว่าทำไม ไม่ได้กลับไปทำงานนวดในช่วงนี้นะคะเพราะว่านุ้ยย้ายรัฐมาอยู่นี่นะก็ยังเป็นแบบ ใหม่ๆเนาะเพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะคะแล้วเมื่อวานนุ้ยก็ต่อ เป็น insurance ของ massage therapist นะคะมันต้องมีประกัน เรื่องของการทำงานของเราด้วยนะคะก็ เป็นประกันตั้งแต่ที่เราเป็นนักเรียนแล้วนะคะว่าต้องทำประกันนี้เพื่อที่จะดูแล ตัวผู้นวดนะคะ มีนก อยู่ข้างนอก ก็ประมาณนี้ทุกคนนะคะก็เสียค่าต่อประกันไปอีก199 ดอลลาร์นะคะเพื่อที่จะครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุระหว่างที่เรานวดอย่างเช่น มีอุบัติเหตุระหว่างที่เราทำงานนะคะเขาก็อาจจะดูแลส่วนนั้นเพราะนุ้ยก็ไม่เคยใช้ประกันนี้เลยนะคะแต่ว่าซื้อประกันเพื่อความอุ่นใจของเราเพียงแค่199 บาท199 ดอลลาร์ต่อ1ปีเนาะ ของ A อะไรวะเดี๋ยวนุ้ยเปิดดูแป๊บนึงมันจะมีอีเมลส่งมาให้นุ้ยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นประกันตั้งแต่ที่เราเป็นแบบนักเรียนที่โรงเรียนแล้วที่โรงเรียนเนี่ยเขาให้สมัครนะคะเพื่อที่จะเป็นแบบการป้องกันแล้วก็ควบคุมตัวเองนะคะของผู้เรียนนวดนะคะว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างนวดหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะครอบคลุมเราของ ABMP นะคะ เป็น ABMP นะแล้วที่สำคัญเนี่ย มันสามารถที่จะเรียน Continue Education ได้ฟรีนะคะเพราะว่าบางทีการต่อไลเซนส์นะคะเราต้องเอาชั่วโมงที่เราเรียนนะคะ ไปเพื่อที่จะขอต่อไลเซนส์ด้วยมันประมาณ15ชั่วโมงหรือ14ชั่วโมงต่อปีนี่แหละต่อ2ปีนะคะ แล้วก็อาจจะมีการ training อื่นๆอีกซึ่งเวลาเราไปโรงเรียนคอร์สที่อื่นมันอาจจะเสียเงินแต่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นสมาชิกของ ABMP เนี่ย มันก็สามารถที่จะเรียนคอร์สออนไลน์ได้ฟรี เนี่ยแหละ199 บาท199 ดอลลาร์ก็ถือว่าคุ้มทำไมนุ้ยติดบาทวะ 199 ดอลลาร์ถ้าเป็น ABMP มันย่อว่า Associate Bodywork and Massage Professional นะคะ ลอง search ดูนะคะสำหรับคนที่เป็น licensed massage therapist แล้วก็สนใจเนาะเพราะมันมีแบบว่าของ ประกันแบบส่วนบุคคลประกันของธุรกิจ สมมติว่าเราเปิดร้านสปาร้านนวดมันก็ต้องมีประกันธุรกิจด้วย เผื่อว่าลูกค้า เกิดอุบัติเหตุระหว่างที่อยู่ในสปาหกล้มหรือว่าอะไรต่างๆเขา sue เราเนี่ยเราจะได้มีสิ่งที่คุ้มครองเรานะคะ เขาฟ้องร้องมาเราจะได้มีแบบ อะไรที่ประกันตัวเราด้วยนะคะเหมือน protection นะคะ ABMP อีกทีนึงนะคะ ABMP ย่อมาจาก Associated Bodywork and Massage Professional นะคะ ประมาณนี้ทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ ก็คิดว่าแล้วก็หวังว่าในอนาคตค่ะว่ามีอะไรที่มันแบบ ขยับขยายหรือว่ามีโอกาสช่องทางการทำมาหากินนุ้ย ก็จะทำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เพราะ license มันเป็นของเท็กซัส เราเป็นพลเมืองใหม่ในรัฐจอร์เจียก็ต้องทำให้มันถูกต้องเนาะ คนอื่นทำยังไงนุ้ยไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนุ้ยเนี่ยนุ้ยอยากทำแบบนี้ทำให้มันถูกต้องนะคะ นั่นแหละ ขนาดไปเที่ยวต่างรัฐนะคะ มีคนจะให้นุ้ยแบบว่าทำงานในช่วงที่นุ้ยเที่ยวนี่นุ้ยก็ไม่เอานะ ทุกคนมัน เกิดอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มค่า มีการลงสุ่มตรวจมาแล้วไปทำแบบว่าไม่มี license ไปแท็กไปนวดนวดอยู่แบบ เขาปลอมตัวมาเป็นแบบลูกค้าแล้วจับเรามันก็ไม่คุ้มนะ ขอตรวจดู license license ตรงกับรัฐที่อยู่หรือเปล่ามันไม่คุ้มทีนี้แหละ <laughs> โดนแบนโดนอะไรขึ้นมา ไม่มีใครช่วยเรา นอกเหนือจากตัวเราต้องช่วยตัวเราเองนะคะทำอะไรให้มันถูกต้องเนาะ นั่นแหละค่ะนุ้ยก็เป็นคนประมาณนี้นะ แต่ว่าคนอื่นเป็นยังไงนุ้ยก็ ไม่ทราบนะ ก็ เขาเคารพการตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะ ตัวนุ้ยก็เป็นอย่างนี้เนาะนุ้ยพูดถึงตัวนุ้ยนะคะ โอเค ก็มาตอบคำถามนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำงาน licensed massage therapist นะคะ หรือว่าเป็นหมอนวดที่มี license ที่อเมริกานะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้ามีอะไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะสำหรับวันนี้นุ้ยก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวต้อง ไปออกกำลังกายนะคะ สามีอาจจะรออยู่เพราะนุ้ยบอกว่านุ้ยมาแต่งตัวมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ ก็เลยแอบทำคลิปวิดีโอนิดนึงเนาะวันนี้นุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ